เฮ้ย รถไฟฟ้ามาแล้ว
รถไฟฟ้ามาตายบ่ เออ
รถไฟฟ้ามาทำไมบ้าน มาตัดไฟ เฮ้ย มันย่านไฟ เขาก็มาตัดไฟมันมาเลย
โอ้ย มาบ่ทัน ถ้ามาทันมันก็ไหม้แค่ข้างเทิง
บ่ยังระเบิดเลย
คนอยู่ในนั้นกะบ่ฮู้ว่าไฟไหม้ ถ้ารู้แต่จะเดินเอาน้ำไปละอาด มองกันมันขึ้นนั่น
สงสัยว่าคนบ่
ตอนเป็นควันเลยนะ
บ่มีไผอยู่นี่ค่ะ
มีคนอยู่มันต้องดับ
หมดแล้วอาจารย์
โอ้ย ลุกคักแล้วบัดนี้ ติดละ
สายเฮือนเขา
หมดเลย เดินขายอันนาข่อยอันไซนี่ประเทศไทยอีกละ
นำบ่มีนาเฮ็ดอีกเฮา
เออ ถ้าอาจารย์นี่ก็ติดต่อกันหมดเลยนาเฮาค่ะ
ตาย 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 สนเขา
เครื่องของ โอ้ เครื่องของนะ มีเงิน เงินก็สิอยู่ในเงินนั่นแหละ
รถดับเพลิงเพิ่นสิมาอีกเลย
โอ้
มาเพื่อมาก็มาเก็บซากพอดี ลามเผลอๆ ลามฮอดเฮือนข้างๆ เลย
มาตัดไฟบ่
สุดยอด เต็มๆ เนาะ รถไฟยังบ่มาอยู่บ้านนี่ ไอ้ยุ่นบ่ลาม มันก็ลามเนาะ รถไฟมาบ่ทัน
ถ้ามาว่างที่เฮาตอนเฮาโทรนี่เขากับสัตว์
รถน้ำยังบ่ทันมาอยู่
ซ้ายน่ะ ซ้ายหรือ
โอ้ รถน้ำก็บ่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่อันนั้นเลย
อ๋อ บ่ได้อยู่ในน้ำ บ่ได้อยู่ในถังเลยแม่นบ่
เออ บ่ได้อยู่ในถังเลย เพื่อสิไปหาดูดน้ำอีกบัดนี้
น้ำมาพอดีบ้านเขาเบิดแล้ว
ไอ้อยู่บ่ลามเลย มันจะมันลามก่อน
มันบ่ล่มเด้มื้อนี้ คันล่มมันเหลือบ่น่ะ
อายุนะฝน อายุฝนตกใส่ป่ามันแห้งอันนั้นเปียก
สายไฟ
ฝนตกมาให้เขาเนี่ย
แห้งเถอะเขากับลืมเรือ
เขาเป็นเจ้าของบ้านก็หัวใจสลาย
เจ้าของเรือนไปไหนล่ะ
แค่ยืน
แล้วสิบ่อยู่แล้วนี่ ไปโรงเรียนแล้วนี่ค่ะ
ไป มันเป็นอาจารย์เห็นเนาะ เขาจะไปสอน เขาจะไปโรงเรียน
นี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ก็สิไปนั่นล่ะ สิไปเคลียร์งอกเคลียร์งานไปแบบนั้นน่ะ
ไฟก็ยังบ่มาอยู่ บ่มีบ่
โอ้ ตัวใหม่
ไหม้ลงไตแล้วบาดทีนี้ กระจกแตกบาดทีนี้
แล้วจะยืนเบิ่งแล้วลงหลังใจแล้ว
เออ เฮ็ดหยัง
บ่มีไผคนให้บ่ได้อีก ข้างในก็เข้าไปบ่ได้อีกบาดทีนี้
บ่ได้แล้ว เขาบ่ให้เข้าแล้ว
ถ้าอยู่กันป่ามันเป็นอันนั้นเป็นน้ำมันเปียก
ใหม่นะ มันนอนกระเชื่อเพิ่งมันก็คักนี่แหละ กระจกไม่กระเด็นมันก็ย่านเนาะ
เปียกกับจับอยู่
โอ้ย
โอ้ เฮ็ดหยัง
ถังแก๊สในครัวออกเลย
เบิ่งมัน
บอกว่าอยู่ไสล่ะ
ออกไปยืนเบิ่งแถว
ไปหาหิวน้ำมากระถางเดียว โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ประกอบกับกระถางเดียวเลย
มันสิเห็นอาจารย์มันก็ ผมสิซอยอยู่ครับ ผมซอยบ่ได้ มันสิว่าแบบนั้นล่ะเบิ่งค่ะ
เพิ่งรถเพิ่งกันไปทางขวางไปดูน้ำ
ลงมา
อ๋อ
มาแล้ว มาแล้ว
มาเร็วแน่ เร็ว ฉีดเลย ฉีดตั้งแต่พี้ไปพู้นเลย
บ้านกว้าง
โอ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่ แม่มึงเอ้ย บ่ใส่น้ำไว้เนาะ
ตำรวจบ้านกว้าง
หาดูดน้ำอยู่
ไปเอาโทรศัพท์เอาน้ำอยู่อ่างพู้นล่ะ
เออ เดี๋ยวๆ ๆ ไปกลับ โทรศัพท์บ่น้ำกันนี่
จักได้มีหลายอยู่บ่น้ำก็ได้
มาชั้นล่างแล้ว อันนี้ลงแล้วเนี่ย
ฉีดชั้นล่างก่อน
ตาย คันเดียวไม่พอ ระวัง ถ้าเป็นปูนก็เรียบร้อยนะ
อาจารย์มีป่ะน่ะ
คุณ โอ้ยเนาะ บ่มีบ่แม่มึงบ่ โผล่มา มาพร้อมกันเนาะ
โอ้ย ลงข้างล่างแล้ว แสดงว่าข้างบนน่ะเบิดแล้ว บ่เหลือหยังแล้ว
อ่ะ ติดอันนั้นแหละ ขวดน้ำแล้วบัดทีนี้
คือติดต้องดึงสายยางอีก
คือสิดึงสายยาง
โอ้ เปิด
โอ้ย
ไม่ได้เตรียมพร้อมอยู่เลยนะ
โอ้ย คือหนังฝรั่งนะ เจ้าเนาะมึงเนี่ย หนังฝรั่งอะนะ มันคือลากไป ลากสายตั้งแต่จอดเลยนะ
เตรียมพร้อมแล้ว ผู้นึงเตรียมพร้อมทาซีดล่ะ
อันนี้มา
มาแล้วเพื่อสิลงผู้ขี้ไปข้างล่างเนี่ย หีแม่มก็ซีดก่อนน่ะก็บ่ได้
แทนที่จะเตรียมดึงสายมาแต่พุ่นแท้นะ มาฮอดจอดกับซีดพุ่น ลงข้างล่างมันละเบิ่งดูหา ลงไปข้างล่างอะนะหา ถ้าลงข้างล่างก็บ่ได้เหลือนั่นน่ะ
เพื่อนเขาเจ้าใจ
เปิดได้ ถังน้ำเขาทั้งนั้นเลยนั่นน่ะเนาะ
มันว่ากู กูบอกแล้วให้กูไปเฮ็ดงาน
ดำหมดแล้ว
โอ้ย สุดแต่อีโตนแถมเลยยืนเบิ่งไอ้กระจกมันคือ
อ๋อ ยังไม่ได้ซีดอยู่ได้น้ำก็ได้
ยังไม่ได้ซีดอยู่
ห้องก็ลากเข้าไป เปิดน้ำบ่ออกอีก
น้ำก็บ่ออกบ่เดี๋ยวนี้ เอาน้ำ ruenmai เท่านี้นะไปซีด
บอกให้เอาสายยางเข้าหน้าผากข้างไปแต่ที่แรก
มันหัวอยู่ตอนนี้เนาะ ไปซอยเขาก่อนเนาะซีดเลย
มันเหยียบแตก เออ เบิดแล้วเนาะ
ข้างในยังไม่ได้เก็บของอะไรออกมาเลยนั่นน่ะ
ไม่เก็บแล้วก็มันไหม้อะ
ทางเทิงมีของค่ะ มีแต่อยู่ทางเทิงหมดบัดทีนี้ เพราะข้างล่างเขาเป็นแค่ห้อง
โอ้ย เบิ่งสาย
เหี้ยน้ำโอ้ย
ข้างนี้ได้ คันนี้บ่ทันได้ฉีดเลย คันนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
แล้วมาฉีดใส่ก่อน
ฉีดทาง
คือบ่ทอใหญ่ๆ บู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 ออกโลด เขาฉีดค่ะ
ว่าอันรถอันน้ำเล่นอันสงกรานต์แบบบูออก
โอ้ พุ่นพุ่น คันพุ่นจังแห้ง พุ่นคันพุ่น คันนี้พุ่นพุ่นพุ่นได้คันพุ่น
ฉีดเฮือนข้างๆ ก่อนเนี่ย
โอ้ย มาฮอดก็จนเบิดแล้วเนาะ
ถ้ามาทันหว่างที่เฮาโทรน่ะก็สิไหม้แต่ทางนี้เนาะ
มาขึ้น มาเต่ามาที่เป็นขึ้น
เด้ 042 เด้ เบอร์โทรนี่
สายไฟก็ไหล
ออกมาที่นี่
สายไฟขาดนะ
ที่พวกแล้วมันไฟไหม้
โอ้ย ดีแต่มันมาทันเนาะ
เฮ้ย ลูกสาว
ได้แค่ครึ่ง ได้ครึ่งเดียว
อันเดเขาสิ โอ้ย มาแต่ตอนแรกๆ แต่มันไหม้ทีแรกเขายืนเบิ่งกันแล้วแล้วเนาะ
เอาป้าทำแล้วทำไงมันคือไหม้แบบนั้นนะ
ไม่รู้เลย
แล้ว
ลัดวงจรหรือเปล่าหรือแบบยังไงกัน ลืมอะไรไว้หรือเปล่า
เสียงกระจกหน้าต่างมันแตกออกมาเนาะ กระเด็นออกมา
ป้าตอนนี้ก็ยืนตรงนั้น แล้วใครมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าวะนะ อันตรายดิ
โอ้ย แต่เล็กตื่นเขาจะ
มัดนะ ข้างในมัน
เฮ้ย อันตรายดิ ถ้าว่ามีคนอยู่ในบ้านนะ
บ่มี บ่มี
ไม่มีคนออก
บ่มี เขาแล่นออกมาแล้ว
ตายก่อนคนแรกเลยอะ ไม่รู้เรื่อง
มึงกับอีปุ้ยเหมือนกันน่ะ
นอนแบบ ถ้าไฟไหม้บ้านนะ แค่จะเป็น
เขาสิเอาศพออกจากบ้านมื้อนั้น ปุ้ย ลุกซะก่อน โอ้ ปุ้ย ลุกแล้วแม่ ลุกซะก่อนแม่ยัง เขาเอาศพออกจากบ้าน ลุกซะก่อน โอเค เราจะเข้า คือบ่เห็นแล้วมา ป้าเธอนอนหมุบ
แต่ก็เราบ่นอนมาแต่ไส
ลุกมานั่งแล้วก็มูบลงไปอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ย สั่งมาม่าก่อนหน้านี่จัก 10 นาทีเนาะ เขาก็สิได้ยังอยู่วันอยู่หลายอยู่เด้
ยังมีกำลังใจอยู่
นี่
สิไหม้แต่ข้างนี้นะ
ไม่ ถ้าไหม้แต่ข้างบนน่ะ
ข้างในน่ะเชื้อเพลิงก็สิเบิดบ่ยัง